สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การครับ วันนี้ทางศูนย์ขอแนะนำหนังสือรวมข้อสอบมาตรวิทยาพร้อมเฉลย นี่คือปกหน้าของหนังสือเล่มนี้ครับ ลำดับถัดไปครับเป็นลักษณะของปกหลังครับ ส่วนเนื้อหาที่ในหนังสือเล่มนี้มีบรรจุอยู่นะครับ ประกอบไปด้วยข้อสอบหลักสูตรต่างๆ ได้แก่หลักสูตรข้อกำหนด ISO IEC 17025 ข้อสอบหลักสูตรความไม่แน่นอนในการวัด ข้อสอบหลักสูตรการสอบเทียบเครื่องมือวัดตามมาตรฐาน ISO ข้อสอบหลักสูตรการสอบเทียบเครื่องมือวัดทางไฟฟ้า ข้อสอบหลักสูตรการสอบเทียบเครื่องมือวัดอุณหภูมิ ข้อสอบหลักสูตรการสอบเทียบเครื่องมือวัดความดัน ข้อสอบหลักสูตรการสอบเทียบไม้บรรทัดตลับเมตรสายวัด ข้อสอบหลักสูตรการสอบเทียบ Dial Gauge และ Dial Test Indicator ข้อสอบหลักสูตรการสอบเทียบไมโครมิเตอร์และเวอร์เนียร์ ข้อสอบหลักสูตรการทดสอบสอบเทียบเครื่องชั่ง ข้อสอบหลักสูตรการตีความข้อมูลจากใบรับรองผลการสอบเทียบ ข้อสอบหลักสูตร ระบบเอกสารคุณภาพตามข้อกำหนด 17025 ข้อสอบหลักสูตรการตรวจติดตามระบบคุณภาพ 17025 ทั้งหมดนี้มีเฉลยทุกข้อทุกหลักสูตรนะครับ นี่คือเนื้อหาที่บรรจุอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับ รวมข้อสอบมาตรวิทยาพร้อมเฉลย หากท่านใดสนใจหนังสือเล่มนี้ครับ ติดต่อมาได้ที่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การ เบอร์โทรศัพท์ 096 775 5902 096 775 5902 พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ